สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ช่องเฮียหมูกินซะนะคะ กะสิชวนพี่น้องนะคะ มากินข้าวแลงนำกันค่ะ ข้าวแลงมื้อนี้นะคะ มีหยังแน่เนาะ มีตำบักหุ่งค่ะ ตำแบบลาวๆอีกแล้วนะคะ ตำเองค่ะ อร่อยนะคะ ตำบักหุ่งเนาะ
ว้าว
แล้วก็คอหมูย่าง หมูย่างค่ะ หมูย่างนะคะ อันนี้ก็ทำเอง หมักโดยเจ้าของช่องค่ะ เนาะ แล้วก็ผักจ้ะ ผักเยอะแยะมากมาย มักกินผักนะคะ ก็เลยเอาผักมาเยอะๆ เนาะ มีทุกอย่างนะคะ อันนี้ผักอันนั้นค่ะ ผักกาด ผักกาดแบบบ้านๆเฮาน่ะแหมค่ะ ก่อนเพิ่นสิเอาไปปลูกหั้นแหม เพิ่นสิเอาไปแปะเนาะ เพิ่นก็เลยหลกออก เพราะว่ามันถี่กันจั่งซี้นะ ซื้อมาตลาดบ้านโนนสมบูรณ์เด้อค่ะ 5 บาทได้บักหลายหนึ่ง ก็ยังมีอยู่เด้อค่ะ 5 บาททุกมื้อนี้นะ อันนี้ก็หอมป้อมนะคะ หอมป้อม แล้วก็หอมบัวจ้ะ มักกิน อันเบิดครอบครัวก็บ่พากันมักกินผักดอก อีฉันมักผู้เดียว บักถั่วจ้ะ แล้วก็อันผักกาดขาวเนาะ แล้วก็มีของแก้คาวพร้อมเด้อจ้ะ มะม่วง อร่อยอร่อย มะม่วงไอ้ โอ้ย แมงก็ได้เนาะ อันเขียวเสวยจ้า แล้วก็มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้น อันห่ามๆนะ เฮิมๆบ้านเฮาล่ะจ้า บ่ได้สุกมาก เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยนะคะ มาเด้อจ้า แล้วก็มีส้มจ้า ส้มเนาะ ไว้แก้คาวจ้า ไว้แก้เผ็ดนะคะ มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง
ซอย ซอยพี่น้องมึงนะ ซอยหมู
เดี๋ยว อันกินตำบักหุ่งก่อน น้ำลายไหล <laughs> อยากตำบักหุ่ง เอามือดีกว่า ขออนุญาตเด้อจ้า ขออนุญาตใส่มือเนาะ ผักบ้านๆเด้อจ้า ไร้ปลอดสารพิษ ม่วนมันไปโลด คำละอัน มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า ตำบักหุ่งตำเองจ้า ใส่ปลาแดกต้มนะจ๊ะ แล้วก็ไอ้
คำใหญ่เด้อ
บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดมาก คำใหญ่บ่
เออ
ข้าวล้มบ่เอา
เอาลองดู
ต้องขออภัยนะจ้า กินข้าวแลงทาลิปสติก <laughs> ย้านบ่งาม อ่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ผู้ใดอันหิวก็ขอเชิญชวนเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อ บ้านอันเฮียหมูนะคะ ก็อร่อย แคบหมู ซื้อมาจากตลาด ห่อบักใหญ่ ลูกลักกินเบิด แคบหมูจ้ะ แซ่บ มาเด้อจ้า แซ่บคัก แซ่บตำบักหุ่งเด้อ เนื้อบ่ทันได้ซิม ตำบักหุ่งแซ่บ เนื้อ คุยตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งมันมีน้ำ ค่อยขี้ถี่ แซ่บจ้ะ คนที่บ่มักก็อาจจะคิดว่ามันขิวเนาะ หอมป้อม พันจะข้ามก่อน พันอันหมูใส่ตำบักหุ่ง ผักใส่ เนื้อเด้อจ้า แซ่บแซ่บ สามีย่างให้ กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้อยู่เบิดซุคนค่ะ ลูกสาวลูกชาย สามีนะคะ มื้อนี้ลงเวรมา ลงเวรดึกมาจ้ะ เมื่อคืนนี่ ดูแลเบิดคืนเลย บ่ได้พักเลยนะคะ แล้วก็ไปธุระเบิดมื้อ พอจะได้กลับมาพักตอนบ่าย 2 กว่าๆ สลบสไล สะเดิดตื่นขึ้น 4 โมงครึ่ง ต้องขออันสามีก็โทรมาให้ว่าบ่ไปฮับนะคะ ค่ำนี้ยั่วๆ เลยจ้า อ๋อ ดอกวะ
ซดน้ำตำบักหุ่งพุ้นนะ
เนาะ
โอ้ เป็นตาแซ่บแต่ว่า
กินน้ำบ่
เอาก่อน
แคบหมู เขาเจ้าเฮ็ดเองว่าซั่น ถุงละ 50 บาทได้หลายๆ แต่ว่าลูกกินเบิด แซ่บ บักเขือ บักเขือ เขาเจ้าขายถูกๆ 10 บาทได้สอบหนึ่งเลย บ่เผ็ด เนี่ย อย่าว่าเลอะเทอะเด้อจ้า กินใส่มือก็สิได้ฟีลอีกแบบหนึ่ง สะออนหมูเนาะ ครับ เกือบได้พอดีเลย บ่เค็ม ไปไสก็ขาดบ่ได้ ว่า มัก หอมแล้วจ้ะ สดจะข้ามหมดแล้วจ้า ดูดบักนาวจักบาทวะ คือสิส้มเดียว
Wow.
แซ่บ เอาอีกจะข้ามกัน บักนาว สิบ่ท้องเสียบ่ฮึ คือแซ่บแท้ ส่วนน้ำ โอ้ย น้ำคือละหน่อยแท้ ฉันคือบ่เป็นคนขี้ถี่วะ ดูดบักนาวอีกข้างละ ผักกาดแซ่บๆ มื้ออื่นเนาะ ป่นปลาทู FC เนาะ ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า FC ต่างจังหวัดเนาะจ้าเนาะ แล้วก็พี่น้องบ้านเฮาที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างกรุงเทพฯนะคะ บางทีอาจจะบ่มีเวลาเนาะเฮ็ดกิน เสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าว่างหยุดงานเนาะจ้าเนาะ พักผ่อนดูแลสุขภาพ เฮ็ดอาหารบ้านๆเฮากิน ซุมกัน แซ่บเนาะค่ะ บ่เคยไปเฮ็ดงานหรอกวะ แต่ว่าคิดว่าคือแซ่บ ซุมกันแซ่บบึ้มๆนะคะ ถามว่าลูกผัวคือบ่มากินนำ มาอยู่จ้ะ มากินนำกันอยู่ เอา สดอีกจะค่ำก่อน มะเขือ เงียบปะ เก็บตอนก่อน แบบ ซอยอะจะมักแล้วจ้ะ บาง ติดมันพร้อม บ่กินข้าวแล้วจ้า <laughs> กินเล่น บ่อยากกินข้าว โอ้โห หมู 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 หมูย่าง หมู กินเผ็ดแน่เป็นรสจ้า แตง อยู่บ้านนอกเฮาก็เลยซื้อพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่แพงปานใดจ้ะ พอซื้ออยู่ 10 บาท 20 บาท ถ้าถึงจะข้ามกันเนาะ เผ็ด ซื้อเนื้อหลายๆ ซดน้ำ เข้าปากลมบ่จ้า ขออภัยด้วยจ้าพี่น้อง จากกล้องบ่กินบ่
หิวแล้ว กินก่อน
อ้ำ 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 ผู้อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำ <laughs> เจน มานี่แม่ป้อน นี่ลูก เออ จิ้ม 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 จิ้มนิดนึง เฮ้ย แลบลิ้นยาวค่ะ เป็นหมาหวอปะเนี่ย ลูกชายจ้ะ มันเบาละ อยู่ ม.2 จะขึ้น ม.2 แซ่บ สดเลย มาลูก มากินนำแม่ เร็วๆๆ อีหล่ามา แม่ซอยเนื้อให้ เร็วๆ ลูก สวัสดีจ้าก่อนลูก ตายละ ทั้งกินข้าวทั้งบุญลูกและตากันรุด กิน กินเนื้อก่อน เนื้อเขาคือ อันนี้เผ็ด บ่ เอาเนื้อนะลูก เอาอย่าลองกินข้าวใหญ่ๆ เลย เนี่ย เนี่ย มึงแบ่งก้อนเนื้อค่ะ ลูกชายมากินนำบ่
ไม่กิน ไม่กิน
กินข้าวแลงค่ะพี่น้อง แต่ว่าลูกอยากอายกล้อง ก็เลยยอมอด <laughs> ยอมอด ให้แม่กินอิ่มก่อนแล้วสั่นจั่งสิกิน แล้วว่ายังแต่ถ้วยลายเด้อพี่น้องเอ๋ย มาแม่ป้อนแล้ว เร็วเนี่ย อุ้ย เนื้อคำฉ่ำๆ นี่มา มีเดียมแร เอาบ่ เอาบ่แม่ป้อน ไม่เอา ป้อนนี่หลายดีกว่า มีเดียมแร คักบ่ เข้มบ่ <laughs> แม่ว่าบ่เข้มเลย แซ่บอยู่ เบิ่งเด้อ แม่สิคุยตำบักหุ่งสู่เบิ่ง เวลาที่อันแม่หยุดเนาะ แม่ก็จะตำกินเอาเอง แม่บ่ซื้อน่ะก็แซ่บอยู่จ้า แต่ว่าบ่ค่อยอยากซื้อปานใด ตำกินเองรู้สึกว่ามันสิแซ่บกว่านะ บ่แม่นว่า <laughs> แซ่บกว่าดอก เหมือนเฮาไปอยู่บ้านเนาะ ผักหลายๆ กินบ่ค่อยพี่น้องเอ้ย ผัก ก็ใช้ราคาบ่ได้ เพราะว่ามัก แซ่บอยู่ แซ่บผักบ่
เออ คือมะม่วง
มะม่วงบ่ลูก มะม่วงพี่น้อง ลูกสาวอยากมะม่วงแล้ว ลูกสาวเผ็ด กินข้าวกินหวานใส่กันโลด บ่เป็นหยังหรอก ใส่มันโลด ผักแม่ เดี๋ยวผัก ผักกะหลายโพดเว้ยพี่น้อง ถาดกันหน่อยๆ นึง ใส่นำกันมันโลด ว่าเอาถาดไปเก็บให้แม่เด้อ ถาดหลายแล้ว วางไว้นี่ก็ได้ ผัก แซ่บบ่มา ส่งตรงนี้เลย เอาละ เอาส่งเขียวหวาน แม่ให้อิ่ม แม่ของเขากินเป็นคนเขียวหวาน กินไหม แตงกวา
กินกับปลาก็ได้ ไม่กินละ ได้ไหม
โอ้ย สะออนตำบักหุ่งเนาะ ทำยังไงล่ะ ผู้ใดเรื่องกล้องเบิ่งขึ้นเนาะ
มีอันเดียวเหรอ
กินชวนพี่น้องค่ะ กิน ชวนพี่น้องกินนำนะคะ พี่น้องกินนำ เป็นคนมักกินอาหารอีสานเด้อจ้าพี่น้อง กินได้ทุกอย่างค่ะ แต่ว่าลาบดิบอีหยังสิกินบ่เป็น เจ้าของช่องเพิ่นมักกิน บ่กินนำเพิ่นดอกค่ะ เพิ่นเฮ็ดสู่ให้กินค่อยได้กิน เอ้ย กัดมือเจ้าของ หัวเราะแม่บ่ <laughs> หัวเราะแม่ให้หยัง
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย กัดมือเจ้าของ แซ่บอีหลี ตำบักหุ่งบ่ได้เว้าเล่น
เอาอะไรมาปลายนะ อันนี้ไม่ค่อยแซ่บนะ เอาอันนั้นมาอีก อันนี้บ่แซ่บ มันบ่สุก บ่ทันมา มันบ่สุก
ฮะ กินเบิดก่อน กินเบิดก่อนพ่อ กินเบิดก่อนไอซิม บ่อยากมาเข้ากล้อง อยากอาย มันเบาละ สงวนสิทธิ์ไว้พี่น้อง ถ้าเอาออกกล้องเดี๋ยวผู้สาวมัก รออย่าง สันทอกล้วย ลูกชาย
ปลาคน
แซ่บบ่ลูก โอ้ย แก้เผ็ดในเด้อสันม่วง มะม่วงก็แซ่บพี่น้อง พี่ด่า ก็ซึ่งมาจากบ้าน รสสวย กินหลายบ่ได้ เดี๋ยวอ้วน กินแค่อิ่มพอค่ะ เป็นคลิปแบบกันเองเด้อจ้าพี่น้อง ทั้งกินทั้งเว้า มากก็ เอ้า แล้วพ่อพี่น้อง อยากนำแล้วก็สิหนีจากเลยจ้า บัดนี้สิได้กินข้าวกับลูกกับสามีจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ติดตามรับชมจ้า แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ในช่องทาง YouTube ค่ะ เฮียหมูกินซะนะคะ ฝากพี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อจ้า สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ